จะทำคลิปอาหาร การจัดระดับสิ่งที่น่ากินนะครับ แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งครับ อาหารที่ผมชอบมากที่สุด แต่ถ้าเกิดคุณคุณไม่ใช่แฟนของผมคุณจะไม่รู้ อาหารที่ผมชอบที่สุดก็คือซูชิครับ ใช่ มันคืออาหารที่อร่อยที่สุดครับ ในโลกมันคือสิ่งที่อร่อยมากๆ อาหารญี่ปุ่นคืออร่อยทุกอันครับ อร่อยจริงๆ แต่ว่าส้มตำก็อร่อยเหมือนกันครับ อร่อยมากครับ คือความเผ็ดความเปรี้ยว คืออร่อยมากครับเตาอิงตำไทยเนี่ยอร่อยเลยครับโอ้ยน้ำลายไหลดูภาพ ยำแซลมอนก็น่ากินนะ แต่ต้องบอกก่อนผมไม่ได้ลอกคลิปการจัดอันดับอาหาร อะไรนะครับ เอ่อ ก่อนผมจะพาไปดูสตูผมกันนะครับสตูในจินตนาการนะครับ สตูผมก็จะมีโปสเตอร์ของดาวยูทูบเบอร์แอนิเมชันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วจะถามว่าที่ทำงานผมอยู่ไหนที่เวลาเขียนคลิปผมทำใน iPad ครับ โอเคเริ่มเริ่มเข้าเรื่องเลย ซูชิ อันดับหนึ่งครับ ส้มตำครับ อันดับสองครับ ยำแซลมอนครับ ก็ต้องอันดับหนึ่งแบบซูชิด้วยครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาต่ออาหาร ep สองนะครับ โอเค ขอพาจบแค่นี้นะครับ ใครก็ชอบใครชอบก็อย่ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับไปนะครับ บ๊ายบาย